สวัสดีจ้า สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาวพระเครื่องทุกคนนะคะ วันนี้แม่บ้านขายพระนะคะพี่จ๋าวันนี้แม่บ้านค่ะพี่พบกันกับ EP 1032 กันแล้วนะคะ ฝากพี่ๆค่ะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยค่ะช่องทางสำหรับการติดต่อนะคะพี่ 084-915-8065 ส่งฟรีมีปลายทางค่ะ ถูกใจสนใจนะคะพี่จ๋าสามารถโทรหรือทักไลน์กันเข้ามาค่ะ เพิ่มเพื่อนด้วยหมายเลขโทรศัพท์ add ไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะพี่สะดวกปลายทางนะคะพี่จ๋าโทรกันเข้ามาทิ้งที่อยู่ไว้เดี๋ยวแม่บ้านจัดส่งพัสดุให้ค่ะ1032ค่ะพี่จ๋าเช้าวันที่4ธันวาคม2568ค่ะหมายเลขที่1เป็นพระ ปิตาเนื้อเมฆพัดนะคะพี่จ๋า หลวงพ่อทับวัดอนงมีรอยจานค่ะ หมายเลข1นะคะพี่จ๋า รอยจานด้านหลังชัดสวยเก่าๆเลยค่ะ แบ่งปันพี่ๆ FC นะคะพี่หมายเลขที่1 600 บาทค่ะหมายเลข2เป็นพระร่วงหลังรางปืนค่ะ พระร่วงเนื้อตะกั่วค่ะพี่จ๋ามีสนิมแดงค่ะ เป็นเนื้อตะกั่วขึ้นคราบสนิมแดงค่ะพี่ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าพระร่วงหลังรางปืนค่ะ หมายเลขที่2ค่ะพี่ ไม่ชัดเจนกราบขอโทษขออภัยค่ะพี่จ๋ารบกวนทักไลน์กันเข้ามาขอรูปถ่ายเพิ่มเติมได้ค่ะ พระร่วงหมายเลข2แบ่งปัน700 บาทค่ะหมายเลขที่3เป็นเหรียญเสมาหลวงปู่ทิมค่ะพี่ปู่ทิมพร้อมการเลี่ยมนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญเสมาลงยาปี18ค่ะ หลวงปู่ทิมวัดละหารไร่ปี18ค่ะ เป็นเหรียญลงยานะคะพี่จ๋าหลวงปู่ทิมค่ะพี่ ตอกโค้ดเก่าสวยค่ะ แบ่งปันค่ะพี่ปู่ทิมนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญลงยาแบ่งปันอยู่ที่700บาทหมายเลข3ค่ะหมายเลข4เป็น เขี้ยวนะคะพี่เขี้ยวแกะหลวงพ่อนกค่ะ เก่าๆเลยค่ะพี่จ๋ามีร่องรอยการจานค่ะพี่ เขี้ยวแกะนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อนกค่ะพี่ มีรอยจานนะคะพี่เนื้อแบบเก่าเลยค่ะ เขี้ยวแกะหลวงพ่อนกค่ะพี่จ๋าหมายเลขที่4ค่ะ วัดขนาดกับตังเหรียญ1บาทขนาดประมาณนี้ค่ะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ FC อยู่ 1,400 บาทหมายเลข4ค่ะ หมายเลขที่5เป็นเขี้ยวนะคะพี่จ๋าเขี้ยวตัวเล็กฉ่ำสวยค่ะ มีร่องรอยการจานค่ะ รอยจานฉ่ำชัดสวยเลยค่ะพี่เคียวหมายเลขที่5นะคะพี่จ๋าแบ่งปันอยู่600บาทค่ะ วัดขนาดได้ประมาณนี้ค่ะพี่จ๋าแบ่งปัน600บาทหมายเลข5ค่ะหมายเลขที่6เป็นเหรียญหล่อพระพรหมหลวงปู่ดูค่ะ พระพรหมนะคะพี่จ๋าเป็นเหรียญหล่อพระพรหมหลวงปู่ดูค่ะพี่ปู่ดูวัดสะแกนะคะพี่จ๋า พร้อมเลี่ยมพร้อมใช้งานค่ะ มีร่องรอยการตอกโค้ดนะคะพี่จ๋าตอกโค้ดด้านข้างค่ะ ไม่ชัดเจนกราบขอโทษขออภัยค่ะพี่จ๋าติดต่อทักไลน์กันเข้ามาได้เลยค่ะพี่แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหมายเลขที่6เหรียญหล่อพระพรหมหลวงปู่ดู800บาทค่ะหมายเลข7นะคะพี่เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะกะหนกข้างปี10ค่ะปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพลีค่ะพี่ หมายเลข7ค่ะ แบ่งปันนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่7เหรียญหลวงปู่โต๊ะแบ่งปัน700บาทค่ะหมายเลข8เป็นพิษสมรค่ะพี่จ๋าพิษสมรลงลักนะคะพี่ มาแบบเก่าสวยค่ะพี่จ๋าพิษสมรเก่าๆเลยค่ะ นี่ค่ะ พิษสมรหมายเลขที่8ค่ะ แบ่งปันพี่ FC นะคะพี่จ๋าพิษสมร600บาทค่ะพี่หมายเลข9เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐค่ะเลี่ยมเก่าเลี่ยมไว้เลี่ยมใช้งานค่ะพี่จ๋าหลวงพ่อแดงค่ะ พ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐเลี่ยมไว้นะคะพี่เลี่ยมใช้งานเก่าๆค่ะ เก่าสวยนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อแดงค่ะพี่สภาพคือแม่บ้านได้มาแบบนี้เลยนะคะพี่จ๋าเก่าๆค่ะ แบ่งปันให้พี่ FC 700 บาทหมายเลขที่9ค่ะหมายเลข10เป็นพระสมเด็จค่ะพี่จ๋าสมเด็จเก่าค่ะ สมเด็จเก่านะคะพี่ หมายเลขที่10ค่ะ เบอร์10เก่าสวยค่ะแบ่งปันพี่ FC ที่600 บาทนะคะพี่จ๋าพระสมเด็จค่ะพี่หมายเลขที่11เป็นพระสมเด็จเช่นกันค่ะ สมเด็จเก่าหมายเลข11นะคะพี่ ถูกใจสนใจต่อสายทักไลน์แจ้งหมายเลขกันเข้ามาได้เลยค่ะ แบ่งปันค่ะพี่หมายเลข11พระสมเด็จแบ่งปันอยู่ที่600บาทค่ะ12เป็นสมเด็จเก่าเช่นกันค่ะพี่เนื้อเก่าๆได้มาแบบนี้เลยค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหมายเลข12ค่ะแบ่งปันอยู่ที่600บาทค่ะ13เป็นเหรียญหลวงพ่อโอดวัดจันเสนค่ะพี่เหรียญหลวงพ่อโอดวัดจันเสนรุ่นแรกค่ะ เหรียญเก่านะคะพี่จ๋าสภาพคือมาแบบนี้เลยค่ะ เขียนมาว่ารุ่นหนึ่งค่ะพี่ หลวงพ่อโอดวัดจันเสนค่ะ <coughs> หมายเลขที่13นะคะพี่ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ FC ค่ะหมายเลข13แบ่งปันอยู่ที่700บาทค่ะ14นะคะพี่เป็นพระประธานพรนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อโอ พระอาจารย์ลีค่ะพี่อาจารย์ลีปี 2500 ค่ะพระประธานพรนะคะพี่จ๋าเป็น หล่อครึ่งซีกอาจารย์ลีค่ะ เก่าสวยเลยค่ะพี่จ๋าพระประธานพรหล่อครึ่งซีกนะคะพี่ อาจารย์ลีปี 2500 ค่ะ แบ่งปันพี่ FC นะคะพี่จ๋าหมายเลข14 600 บาทค่ะ15เป็นเหรียญหลวงพ่อผางปี 12ค่ะพี่ เหรียญหลวงพ่อผางหมายเลข15ค่ะพี่จ๋า หลวงพ่อผางปี 2512 ค่ะ หมายเลข15เหรียญหลวงพ่อผางค่ะ ปี 2512 ค่ะพี่ พ่อผางนะคะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ FC อยู่ที่700 บาทค่ะหมายเลข16ค่ะพี่จ๋าเป็นหลวงพ่อโสธรพิมพ์สองหน้าเลี่ยมเก่าค่ะพี่จ๋าเลี่ยมเก่าเลี่ยมไว้เลี่ยมใช้งานนะคะพี่ เป็นหลวงพ่อโสธรหมายเลข16ค่ะ พ่อโสธรพิมพ์สองหน้าเลี่ยมมาแบบนี้เลยค่ะ หมายเลข16แบ่งปันที่600 บาทนะคะพี่จ๋าเก่าสวยค่ะ17เป็นรูปหล่อหลวงพ่อพระใสค่ะพี่จ๋าเลี่ยมไว้นะคะพี่พร้อมใช้งานเลยค่ะ หลวงพ่อพระใสหมายเลข17ค่ะ หลวงพ่อพระใสนะคะพี่จ๋า หมายเลข17เป็นรูปหล่อค่ะพี่ มีเม็ดพลอยสีแดงแตะที่หน้าผากนะคะพี่ แบ่งปันค่ะอุดกิ่งนะคะพี่จ๋ากิ่งดังค่ะพี่แบ่งปันที่800 บาทค่ะหมายเลข18เป็นเหรียญหลวงพ่อมุมค่ะพี่จ๋าเหรียญนักกล้ามหลวงพ่อมุมพร้อมเลี่ยมค่ะ หลวงพ่อมุมนักกล้ามนะคะพี่ อยู่ในเลี่ยมไม่ค่อยชัดเจนค่ะพี่จ๋ารบกวนโทรหรือทักไลน์กับ กันเข้ามาได้เลยค่ะพี่ ยังไงแม่บ้านกราบขอโทษขออภัยค่ะ หลวงพ่อมุมหมายเลข18นะคะพี่จ๋าพ่อมุมนักกล้ามค่ะ ปี 2517 ค่ะ หลวงพ่อมุมวัดปราสาทเยอค่ะพี่จ๋าแบ่งปันพี่ FC นะคะพี่หมายเลข18 700เอ้ย800 บาทค่ะ หมายเลข19นะคะพี่จ๋า19เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพค่ะ หลวงพ่อเดิม2470หมายเลข19ค่ะ พ่อเดิมห่วงเชื่อมนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อเดิมค่ะพี่ เก่าสวยค่ะพี่จ๋า เสมาพ่อเดิม 2470 นะคะพี่สภาพใช้ค่ะ แบ่งปันอยู่ที่800 บาทหมายเลข 19 ค่ะ หมายเลข 20 เป็นรูปหล่อหลวงปู่ทวดเบตงค่ะพี่จ๋า รูปหล่อหลวงปู่ทวดหมายเลข 20 ค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋า รูปหล่อหลวงปู่ทวดนะคะพี่จ๋า นี่ค่ะ ไม่แน่ใจว่าเป็นเลข 6 หรือเลข 9 นะคะพี่ใต้ฐานคือมาแบบนี้ค่ะ แบ่งปันเลยค่ะพี่จ๋าที่800 บาทค่ะ หลวงปู่ทวดนะคะพี่จ๋าหมายเลขที่ 20 ค่ะ 21 เป็นเตารีดหลวงปู่ทวดค่ะพี่จ๋า ปู่ทวดหลังเตารีดหมายเลข 21 ค่ะ เนื้อแบบเก่านะคะพี่จ๋า หมายเลข 21 ค่ะ แบ่งปันพี่ FC ค่ะพี่จ๋าปู่ทวดหลังเตารีดนะคะพี่เบอร์ 21 ค่ะ แบ่งปันอยู่ที่600 บาทค่ะ เก่าสวยค่ะพี่จ๋า 22 เป็นเหรียญหลวงปู่ทวดปี 08 พร้อมเลี่ยมค่ะพี่ ปู่ทวดหลังพระอาจารย์ทิมค่ะ ปู่ทวดปี 08 นะคะพี่จ๋า มาในเลี่ยมเก่าสวยเลยค่ะ ด้านหลังเป็นพระอาจารย์ทิมปี 2508 ค่ะ แบ่งปันค่ะพี่จ๋าหมายเลข 22 700 บาทค่ะ 23 เป็นพระพรหมอาจารย์เฮงค่ะพี่ มีร่องรอยการจานด้านหลังหน้าหลังเต็มเลยค่ะพี่จ๋าพระพรหมพระอาจารย์เฮงนะคะพี่ อันนี้เป็นข้อมูลจากเจ้าของค่ะ เหรียญโล่พระพรหมนะคะพี่จ๋าพระอาจารย์เฮงค่ะ รอยจานชัดเก่าเต็มนะคะพี่จ๋าจานเก่าชัดเต็มเลยค่ะ เหรียญโล่พระอาจารย์เฮงค่ะพี่จ๋าเหรียญพระพรหมนะคะพี่ ข้อมูลจากตาเจ้าของเขาบอกมานะคะพี่จ๋าแม่บ้านก็สอบถามเขามาอีกทีค่ะ แบ่งปันพี่ FC เลยค่ะพี่จ๋าหมายเลข 23 700 บาทค่ะ 24 เป็นพระพรหมอาจารย์เฮงเช่นกันนะคะพี่จ๋า เก่าสวยเลยค่ะ มีมาให้พี่ๆได้รับชมกัน2รายการสำหรับพระพรหมอาจารย์เฮงค่ะ <coughs> หมายเลขที่ 24 นะคะพี่ รอยจานมาเต็มหน้าหลังเลยนะคะพี่จ๋า ไม่ค่อยชัดเลยค่ะพี่ กราบขอโทษขออภัยนะคะพี่จ๋า ยังไงทักไลน์กันเข้ามาค่ะหมายเลข 24 แบ่งปัน 700 บาท พระพรหมอาจารย์เฮงค่ะ 25 ค่ะพี่เป็นมีดหมอนะคะพี่จ๋าหลวงพ่อรวยค่ะหลวงพ่อรวยความยาวอยู่ที่ 5 นิ้วนะคะพี่จ๋ามีดหมอพ่อรวยความยาว 5 นิ้วค่ะพี่ ด้ามกระดูกฝักกระดูกนะคะพี่จ๋า นี่ค่ะแม่บ้านให้ดูด้านในค่ะพี่จ๋า มีชื่อ หลวงพ่อรวยค่ะ วัดตะโกแบบนี้เลยค่ะพี่ นี่ค่ะ มาแบบนี้เลยนะคะพี่จ๋า หลวงพ่อรวยมีดหมอนะคะพี่ความยาว 5 นิ้วแบ่งปันที่ 600 บาทค่ะ วันนี้ก็ฝากพี่ๆนะคะที่เข้ามารับชมกันแล้วกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันให้แม่บ้านด้วยนะคะช่องทางสำหรับการติดต่อค่ะพี่ 0849158065 ค่ะส่งฟรีมีปลายทางค่ะถูกใจสนใจติดต่อกันเข้ามานะคะพี่จ๋า วันนี้ก็ขอจบคลิป EP 1032 ไว้เพียงเท่านี้สวัสดีจ้า